Like Aladdin on a pussy golden piercing. Why she did it? Cause she lying. What we do here is so discreet. If you ask me, I know nothing. She just jumping on my dick. I know she like it cause she
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยครับผมวันนี้อยู่กับช่อง CFR Rider ผมวันนี้เราจะมารีวิวเสียงท่อ JP ครับผม ว่าเป็นยังไงครับผมว่า มันดังมากน้อยแค่ไหนครับผมตอนนี้เป็นเสียงนุ่มนะครับผมกับ ใส่กับ ซี บี อาร์ หกร้อยห้าสิบ อาร์ นะครับผม เดี๋ยวเอามาฟังกันเลยครับผม คันนี้ก็รีแมปกล่องมาครับผมจูนสดนะครับผม จูนยิงครับผม ว่าเป็นยังไงครับผม รอบก็จะมาไวขึ้น เดินเบาประมาณนี้ครับผม เดี๋ยวจะเบิ้ล สัก สามพันรอบนะครับ ต่อไปเป็น เอาจนถึงรอบตัดเลยนะผม ก็ประมาณนี้ผม ก็ใครชอบก็กดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งด้วยนะผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะผม เจอกันนะผม